คุณผู้ชมครับพูดถึงเรื่องของในช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงเทศกาลทำบุญนะฮะมีหลากหลายเทศกาลเลยอย่างเบรกที่แล้วเราพูดถึงกินเจก็ว่ากันไปแต่ถ้าถามว่าคนที่แบบว่าอยากที่จะทำบุญด้วยวิธีอื่นๆเนี่ยวันนี้เราก็มาพูดคุยกันได้ครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยถึงงานที่จะเกิดขึ้นนะฮะในวันที่ 29 กันยายนถึงวันที่ 2 ตุลาคม 2565 นะครับงานจัดเนี่ยไปกันได้สะดวกสบายเลยไปรถไฟฟ้าไปลงที่ Central World Live ชั้น 8 ที่ Central World นะครับงานนี้ครับก็คืองานบาซาร์ ywca และคณะภริยาทูตครั้งที่ 67 ครับงานนี้จะเป็นงานที่มีการแสดงสินค้านะครับจากคณะภริยาทูตถึง 40 ประเทศมี 200 กว่าร้านค้าและที่สำคัญครับมันก็ต้องมีบัตรค่าผ่านประตูเข้าไปถูกต้องไหมแต่บัตรค่าผ่านประตูที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้เสียเปล่านะครับเสีย 50 บาทเข้าไปแล้วก็นี่มีถุงช้อปปิ้งขนาดนี้ที่จะคุณไปหยิบจับซื้อของแล้วก็เอามาใส่ได้และถูกอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะลวดลายเนี่ยน่ารักมากๆเลยแต่วันนี้ครับเราจะไม่ได้มาคุยถึงเรื่องแค่ถุงช้อปปิ้งและก็สินค้าด้วยเรามาคุยกันเรื่องของที่มาที่ไปด้วยเพราะว่างานเนี่ยจัดกันมาถึงครั้งที่ 67 แล้วเนี่ยมันจะต้องมี story มันต้องมีเรื่องราวแน่นอนว่าทำไมงานแบบนี้ถึงจัดกันมาได้ถึงปีที่ 67 วันนี้ครับเรามาพูดคุยกับทางแขกรับเชิญของเราครับวันนี้มาสดๆในรายการเลยครับคุณลานทิพย์ทวาทศินครับนายกสมาคม YWCA กรุงเทพครับสวัสดีครับคุณลานทิพย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สบายๆนะครับคุณพี่
ค่ะค่ะ
<laughs> นะครับ
ค่ะ
มาถามกันก่อนว่าโอ้โหงานจัดมาเนี่ยครั้งที่ 67 แล้ว ต้องย้อนกลับไปหน่อยว่าตั้งแต่ครั้งแรกเลยฮะที่มาที่ไปของการจัดงานที่แบบไปรวมท่านภริยาทูตมาขายของกันเนี่ยมันมีที่มาที่ไปอย่างไรเชื่อว่าไม่ได้มีการแค่ขายของอย่างเดียว
อ๋อเริ่มต้นเนี่ยนะคะเกิดจากการเรื่องเป็นวันคริสต์มาสค่ะ
ครับ
สำหรับคริสต์มาสเนี่ยนะคะสำหรับคนที่เป็นคริสเตียนองค์กรเราเป็นองค์กรคริสเตียนนะคะสำหรับคริสเตียนก็คือความรัก
อืม
และการให้
ครับ
ดังนั้นมันก็จะมีการเริ่มต้นคิดตั้งแต่ตอนแรกเลยค่ะว่าเราจะทำอะไรเพื่อที่จะหาเงินเอาไปให้คนอื่นนะคะเราก็เลย
ค่ะ
บรรดาพวกที่เป็นกรรมการของ Y แล้วก็ขณะเดียวกันตอนนั้นเนี่ยมีภริยาทูตหลายท่าน โดยเฉพาะภริยาทูตอเมริกัน ซึ่งตอนนั้น active มากนะคะ
ครับ
ก็คิดขึ้นมาว่าเราทำคุกกี้เถอะ
อืม
ทำขนมใครทำอะไรได้ทำแล้วก็ขาย
อืม
เสร็จแล้วทีนี้แต่ละประเทศเนี่ย ก็ คิดของตัวเองฉันก็เอานั่นมาขายได้ฉันก็เอานี้มาขายได้มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ทีนี้เราทำกันเนี่ยด้วยความรักแล้วเราก็เน้นไปถึงเรื่องการให้นะคะ
ครับ
พอเราได้เงินเนี่ยค่ะเราก็แบ่ง ว่าเราจะไปช่วยสังคมได้ยังไง แล้วก็คิดถึงพระเยซูทำอะไรบ้างตอนที่พระองค์ท่านมีชีวิต
อือฮึ
ท่านก็ดูแลเด็กๆนะคะ
ค่ะ
เลี้ยงเด็กๆ แล้วก็ให้ ความรู้กับเด็ก มันก็เป็นเรื่องการศึกษาแล้วพระเยซูก็รักษาโรคนะคะเราก็เน้นว่าโอเค
ครับ ครับ
เราต้องทำเรื่องการสาธารณสุข แล้วก็เวลาที่มีภัยพิบัติอะไรเนี่ยค่ะ เราก็ไปช่วยอย่าง เมื่อตอนไม่เท่าไหร่เนี่ยนะคะ
ครับ
เราก็เพิ่งเอาเงินไปให้ยูนิเซฟเพื่อจะช่วยเด็กๆที่ พลัดที่พัดอะไรเงี้ยนะคะของยูเครนได้เพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
เราก็มี concept อย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
ตลอด 67 ปีที่ดำเนินมาเนี่ยนะคะ มันก็เพิ่มโครงการขึ้นเรื่อยๆ
อือฮึ
ค่ะ
ตอนนี้เรามีถึง 47 โครงการค่ะ
โอ้โฮ
ซึ่ง 47 โครงการเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะคะเรียนกับพวกเราเนี่ยเราเรียกกันทีมแนวหน้ากล้าไป
อืม
คือใครๆเขาไม่กล้าไปเราไปเพราะว่าเขาต้องการความช่วยเหลือเราโดยเฉพาะที่ชุมชนแออัดเนี่ย
เราไปนะ ครับ
เขาต้องการความช่วยเหลือทางด้านการ
เพราะ
ที่จะ ฆ่าเชื้อ
อะฮะ
นะคะ
อ๋อในช่วงโควิดที่ผ่านมาด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะค่ะเพราะฉะนั้นเราก็จะมีถังฉีดยาใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะคะไปตามชุมชนทั้งหลายแหล่เลยค่ะ
อืม
อืม
ไปฉีดยาฆ่าเชื้อให้แล้วก็ไปตะโรงพยาบาลสนามเอาพวกอุปกรณ์ที่ขาดนะคะจำเป็นไปให้เราซื้อไอ้เสื้อชุดหมีนะคะเป็นว่าเล่นเลยค่ะเยอะแยะเลยแล้วก็หน้ากากนี่ก็ซื้อมาระดมเอาไปแจกค่ะ
ครับ โอ้โฮ ครับ
ค่ะ
แล้วก็ขณะเดียวกันโรงพยาบาลที่โรงพยาบาลตำบลเนี่ยนะคะคุณจะเชื่อไหมคะว่า เขามีไอ้ที่จิ้มสำหรับ
ผมเข้าใจเป็นตัว
ATK
วัดออกซิเจน
Oxygen saturation อา
อ๋อวัดออกซิเจน
นะคะวัดออกซิเจน
อะฮะ ครับ
เชื่อไหมคะว่าบางแห่งมีอันเดียว
อืม
บางแห่งมีสองอันเพราะฉะนั้นมันจะไป้พออะไรคะ
โอ ใช้ทั้งตำบลไม่พอแน่ๆ
ค่ะใช่ค่ะเพราะฉะนั้นนั่นนะคะคือที่เรารีบไปเลยเพื่อว่าเขาจะได้ที่วัดออกซิเจนแล้วก็เครื่องทำออกซิเจนไอ้
อ๋อ
high flow
ค่ะ
ครับ
นะคะซึ่ง ผลิตในเมืองไทยถูกกว่าของเมืองนอกเราก็ให้ได้หลายอัน
ครับ โอ
อืม
ดังนั้นก็เลยคล้ายๆว่าเป็นหน้าที่ของเราที่จะไปอะค่ะ
้
ค่ะ
แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยเด็กเนี่ยก็ขาดแคลน
อือฮึ
เด็กต่างจังหวัดขาดแคลนเยอะเราก็ขึ้นไปบนดอยไป อะไรต่ออะไรพวกเนี้ยค่ะไปให้ทุนการศึกษาหรือไปให้ของในสิ่งที่โรงเรียนเขาขาดคือถ้าขาดอะไรเนี่ยนะคะเราก็ให้นั่นนะคะเขา
อืม
ค่ะ
เขียนจดหมายมาอยากได้อะไรเราก็ให้ค่ะ
โอ้โฮคุณ
อืมสินค้ามีหลากหลายรายการเลยใช่ไหมคะที่ได้รับความสนใจจากแฟนคลับต่อเนื่อง
เพราะฉะนั้นเราก็ ใช่ค่ะ 47 ใช่ค่ะ 47โครงการที่
อืม
โอ้โฮ
เราไปแล้วก็เนี่ยค่ะเราได้เงินจากการที่ท่านไปช่วยช็อปงานของเรานะคะ
ครับ
ค่ะ
คือถ้าท่านไปช็อปกันมากโอกาสที่เราจะได้เงิน ก็มากหน่อยค่ะถ้าท่านไม่
ครับ
แล้วเงินส่วนนี้ก็ไปช่วยเหลือสังคม
ไปช็อปกันเดียนก็จะไม่ค่อยได้เงินนะคะ
อ๋อแต่ที่คุณผู้ชมผมพูดเสริมให้ว่าคำว่าได้เงินไม่ได้เงินคือมันไม่ใช่เข้ากระเป๋าใครนะ
<laughs> ค่ะ
ไม่มีค่ะ
แต่คือทั้งหมดที่เรามาคุยกันเนี่ยเพราะว่าหนึ่งก็คืออย่างที่ทางฝั่งคุณพี่ลานทิพย์ก็พูดไปว่าอุ๊ยงานที่เขาจัดเนี่ยไม่ได้ช่วยแค่1โครงการ2โครงการแต่ช่วยถึง47โครงการเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งครับสเกลงานมันต้องใหญ่พอ
ใหญ่ค่ะ
สเกลงานต้องใหญ่เนี่ยและก็รูปแบบของ charity เนี่ยมันก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนว่าเป็นการไปรูปแบบของการซื้อของแต่เงินที่ได้จากการซื้อของส่วนหนึ่งก็คือไม่ใช่ส่วนหนึ่งแหละก็คือไอ้เงินที่เราได้ทั้งหมดหักค่าใช้จ่ายแล้วก็ไม่หักอะไรเลยเนี่ย
ค่ะใช่ค่ะ
ก็เอาไปให้สาธารณกุศล
อืม
แต่ทีเนี้ยตัดกลับมาที่ตรงนี้กันหน่อยงานที่จะมีขึ้นวันที่29กันยาเนี่ยนะฮะถึงวันที่2ตุลาคมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ผมพูดตามตรงนะฮะคุณพี่ลานทิพย์ผมไม่รู้ผมจะหยิบตัวไหนขึ้นมาพูดก่อนดีเพราะว่ามันเยอะไปหมดเลย
แนะนำผลิตภัณฑ์ให้หน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ ได้เลยค่ะเรียนอยากจะแนะนำนะคะว่างานนี้เราจะเน้นก็คือที่เราแจกถุงก็เพื่อว่าจะได้ลดพลาสติก
ครับ
งานนี้ก็จะพยายามลดโลกร้อนและขณะเดียวกันเนี่ยนะคะงานนี้เราก็จะเน้นทางเซ็นทรัลเนี่ยนะคะ
นี่ผมเอาให้ดูก่อน ฮะ
เน้นมาโดยเฉพาะเลยบอกว่าอยากให้เป็นงานซึ่ง clean แล้วก็ green ค่ะก็เลยเนี่ยค่ะสินค้าทั้งหลายแหล่นะคะ
ค่ะ
อย่างเช่น ช็อกโกแลตจากเบลเยียมเนี่ยนะคะ
โอ้เบลเยียมเขาก็โด่งดังเรื่อง
นี่
ช็อกโกแลตจากเบลเยียมเนี่ยนะคะเป็นช็อกโกแลตชนิดที่กินแล้วสุขภาพดี
ช็อกโกแลตอยู่แล้วใช่ไหมคะ อ๋
อ๋อ
นะคะกินแล้วไม่ใช่เสียสุขภาพแต่ทานแล้ว
อ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะ
สุขภาพดีค่ะเป็น dark chocolate ค่ะ
เกือบ 100% เลยนะ <laughs> ใช่ไหม
ค่ะ
ช็อกโกแลตจาก
ครับ
นะคะค่ะค่ะ
เบลเยียมเป็นช็อกโกแลตแบบ clean clean
อ๋อ
clean clean ค่ะใช่ค่ะ
สำหรับคนรักสุขภาพ
เดี๋ยวนะครับผมจะทราบว่าผมเข้าใจว่าเดี๋ยวต้องทำความเข้าใจคุณผู้ชมก่อนว่านี่ไม่น่าจะเป็นยี่ห้อที่หาซื้อได้ทั่วไปแน่นอน
มาจากสถานทูตเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นหมายความว่าพลาดงานนี้ ก็จะไม่ได้ซื้ออะไรแบบนี้แล้วนะ <laughs> เพราะว่าหนึ่งคือไม่ได้มีในซูเปอร์มาร์เก็ต
ใช่ค่ะ
อืม
ก็คือเป็นทางฝั่งของท่านภริยาทูตคือตั้งใจนำมาเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
โอ้โห
ท่านสามีทูตค่ะ
อ๋อท่านสามีทูตนะฮะ
ค่ะค่ะตั้งใจมาเลยค่ะ
อา ค่ะเป็น rare item
โอ้โห
ค่ะเป็น rare item นะคะ
หาค่อน ข้างยากในประเทศไทยนะคะ
แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยนะคะของสหรัฐเนี่ยนะคะก็มีขนม
โอ้
ซึ่ง เด็กๆคงชอบนะคะ
ค่ะโอ้มีหลายอย่างเลยวันนี้ที่นำมาอันนี้
ค่ะค่ะ ค่ะนี่
มัชเมลโล่
นี่แค่ของเล่นๆค่ะน้ำจิ้มค่ะนะคะแล้วก็มีของน่ารักน่ารักดูนี่สิคะน่าเอ็นดูมากเลยค่ะ
ฮะ นี่ อันนี้จากประเทศไหนฮะ
ค่ะ
อันนี้จากศรีลังกาค่ะ
โอ้ยเหรอ
อา
น่ารักไหมคะ
ศรีลังกานี่เขาก็จะขึ้นชื่อเรื่องการผลิตของที่ระลึกหรือว่า
เรื่องไม้
พ่อแม่ลูก
ผลิตภัณฑ์จากไม้ต่างๆ
อุ้ยเหรอ
อืม
ลิงจักจัก รักจริง
ค่ะเป็นตุ๊กตาลิงจากศรีลังกา นี่ handmade แน่นอน
มัน มีความหมายอะไรไหมครับสำหรับตัวนี้
ๆน่ารักก็เป็น Family ค่ะ
เป็น decoration ใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะเป็น Family เป็นเรื่องของความรักครอบครัว
ค่ะ
อุ้ย
ค่ะ
น่ารักอ่ะ
น่ารักมากค่ะ
<laughs> น่ารักทีนี้ผมขอแนะนำให้ทาง
ค่ะ ค่ะ
ฝั่งคุณวิลาทิพย์พูดถึงเรื่องตัวสกินแคร์อะไรอย่างนี้บ้างหน่อยผมว่าคุณผู้หญิงน่าจะจับตากันเพราะตอนนี้มีทางฝั่งในสตูมีการจับตากันมาแล้วนะฮะว่าสกินแคร์ตัวไหน
ค่ะ โอ้ ค่ะ ค่ะ ค่ะงานนี้นะคะมีสกินแคร์ หลายหลายประเทศค่ะ
ครับ
มีทั้งแน่นอนนิวซีแลนด์ก็อะไรที่มาจากรกแกะนะคะอะไร
อ๋ออันนี้
อ๋อ
ที่มา
ใช่ไหมฮะ
รกแกะนิวซีแลนด์นี่ตัวดัง
ธรรมชาติค่ะ
โอ
เลยค่ะ
นะคะ
้
แล้วก็ตอนนี้ที่กำลังมาในหมู่วัยรุ่นคือ เกาหลีค่ะ
อ๋อ
นะคะ
อ๋อ
แล้วก็มีญี่ปุ่น
โอ
นะคะแต่ว่าได้ยินว่า
้ นี่
มีคนบอกพี่ลานทิพย์รู้ไหมว่าครีมจากเมืองจีนเนี่ยดีมากเลยต้องไปดู
อืมค่ะ
เมื่อปีที่แล้วหนูซื้อมากระปุกหนึ่งกระปุกหนึ่งใช้ได้ตั้งครึ่งปีพี่ดูหน้าหนูสิสวยไหม
อื
ก็ดูหน้าเขาหน้าเขาก็สวยนะคะก็เลยคิดว่าเดี๋ยวปีนี้จะไปดูสกินแคร์ของเมืองจีนบ้างล่ะค่ะ
ม ค่ะ
โอ้โ
อื
ค่ะ
ม
ฮ
ทีนี้มีอีกอันหนึ่งนะคะที่คนไทยเรานิยมมากคือนั่งร้านกาแฟ
ครับ คือ
กินกาแฟค่ะ
อ๋ออันนี้หรือเปล่าครับ
ค่ะนี่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋ออาๆนี่ผมอยู่ตรงนี้
กาแฟจากเคนยานะคะไม่ต้องแกะกล่องยังหอมแล้วเลยค่ะนะคะแล้ว
อุ๊ยเดี๋ยวนะ
อื
ก็มีช
อืม
ม
า น่าซื้อมากค่ะถ้าใครเป็นคอกาแฟนะคะขอเชิญไปที่
ค่ะ
ร้านบูธของเคนยาค่ะ
โอ้โฮ
กาแฟกับชาดีมาก
หลาก หลากหลายมากอันนี้
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมครับชาอาๆนี่ๆ
ค่ะอันนี้ชาค่ะ
ผมตั้งไว้
ทีนี้ที่หน้าลองกรุณา
นี่
นาพิธีกรหญิงค่ะ
จับขึ้นมาสิคะ ลองจับสิคะนิ่มไหมคะ
นี่คือผลิตภัณฑ์จากเนปาลดิฉันสนใจตั้งแต่แรกแล้วโอ้โฮนิ่มมากเป็นผ้าที่
นิ่มไหมคะ นิ่มไหม นิ่มและบางและอุ่นค่ะ
เนื้อดีมากๆ
ค่ะเนื้อดีนิ่มมากเลย
อืม
เขาทอจากผ้าอะไรครับ
ค่ะ เขาทอจากแพะค่ะขนแพะ
อ๋อเหรอ
มันถึงได้บางแล้วก็นิ่มค่ะ
อืม
นะคะ เรียกจองเขาไป2ผืนแล้ว
ว้าย
ค่ะ
ค่ะ
ผมเดี๋ยวนะ
ลองจับนั่งสิคะ
อุ๊ยขอบคุณนะขอบคุณครับ
ค่ะนี่ค่ะ
เป็นผ้าจากเนปาลทอจาก
อุ๊ย
ใช่ค่ะ
ขนแพะ
ใช่ค่ะนิ่มไหมคะนิ่มมากเลย
อืม ค่ะโอ้โฮผลิตภัณฑ์น่าสนใจมากจริงๆอะทุกๆ
คุณผู้ชม
นิ่มแล้วน่าซื้อมากค่ะบางนิดเดียวค่ะแต่อุ่นมากเลยค่ะ
อย่างเลย
เดี๋ยวนะผมจะขอแบบค่อยๆค่อยๆขยับนะแล้วคุณผู้ชมได้เห็นความนิ่มเขานะ เนี่ย
อืม
เนี่ยแล้วคุณผู้ชมดูความเนี่ยโอ้โฮ
บางบางมาก
ค่ะ
บางมาก
ค่ะ
นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของผลิตภัณฑ์ที่จะมีจำหน่ายในงานเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะค่ะ
ถ้าเกิดอยากเห็นของจริงอยากเห็นเวอร์ชั่นจัดเต็มต้องไปร่วมงานกันแล้วแหละคุณผู้ชมตั้งแต่ 29 กันยายนนี้งานจัดที่เซ็นทรัลเวิลด์ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะชั้น8นะคะกรุณาขึ้นไปที่ชั้น8สบายมากเลยค่ะโอโถงแล้วก็สะดวกในการขึ้นไปค่ะ
อืม ค่ะ
เดี๋ยวครับ
แล้วก็ซื้อบัตร50บาทนะคะแต่กระเป๋าเนี่ยนะคะที่โชว์ให้ดูเนี่ยนะคะ
นี่ๆๆๆๆนี่
มูลค่าที่ซื้อข้างนอกเนี่ยประมาณ70กว่าบาทค่ะ
อา
อื ม
ที่เราแถมฟรีค่ะ
โอ้โฮนี่คุณผู้ชมคือ
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นอยากจะให้ไปเหลือเกินค่ะไปช่วยกันเราจะได้ทำบุญวายไม่ได้หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ
ทั้งคือ อือฮึ ครับ
แล้วก็ทาง Central World ก็ไม่ได้หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเขาให้ที่เราฟรีๆค่ะ
ครับ ครับ
ที่เราจะจัดค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะ
ดังนั้นก็ช่วยกันทำบุญ
นี่แหละคุณผู้ชมที่เรามาคุยกันเนี่ยคืออย่างงี้นะคุณผู้ชม มันไม่ใช่เป็นเรื่องของการขายของ มันไม่ใช่เป็นเรื่องของการทำบุญ แต่ทีนี้คือมันเป็นการที่หาความต้องการแล้วมาเจอกันตรงกลางโอเค หน่วยงานหนึ่งอยากจะพร้อมที่จะหาเงินหรือ funding ไปสนับสนุนในเรื่องของ organization ต่างๆ แต่คำถามคือว่าเอ๊ะแล้วจะทำยังไงที่มันจะมีการระดมทุนเพื่อเอาไปช่วยในเรื่องของ charity ได้ ก็เลยอ่ะมาจับถึงเรื่องความต้องการว่าเอ้ยก็มีของมาขายกัน เพราะนั้นของที่มาทั้งหมดเนี่ยผมบอกก่อนนะครับ ผมขอใช้คำนี้เลยนะฮะ ฝันไปเลยนะฮะ ถ้าพลาดงานนี้ไปเนี่ย คุณไม่มีทางหาไอ้สิ่งต่างๆ เหล่านี้ในซูเปอร์มาร์เก็ตได้ อันนี้กล้าการันตีเลยนะ
ค่ะ
เพราะว่าทั้งหมดนี้คือเป็นสิ่งที่ทางฝั่งของสถานทูตแต่ละที่นะครับ ได้มีการเฟ้นหากันมาว่านี่คือของดีของเด็ดอะอย่างง่ายๆนะคุณผู้ชม อย่างที่กล้องจับผ่านไปเมื่อกี้อย่างบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเกาหลีอย่างเงี้ย ก็ไม่ใช่ว่าเป็นยี่ห้อที่หาได้ในซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้คือตั้งใจมาช่วยมาประชาสัมพันธ์กันจริงๆ และที่สำคัญผมบอกนะ ผมชอบอันนี้มาก
อันนี้ค่ะใช่ค่ะ
<laughs> อันนี้ผมชอบมาก
คือ น่าซื้อที่สุดละค่ะตัวเองก็ชอบค่ะ อยากจะเรียนว่าบางอย่างนะคะ
ครับ
อย่างชีสนะคะไวน์แล้วอะไรพวกนี้นะคะคุณอาจจะหาได้ในซูเปอร์มาร์เก็ต
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าราคา ที่นี่จะถูกกว่าค่ะเพราะฉะนั้นขอเรียนเชิญไปกักตุนกันได้เลยค่ะ
อืม
<laughs> ครับ
เรียนใช้คำว่ากักตุนเพราะว่าจะได้ซื้อเก็บไว้ให้ลูกหลานทาน
ค่ะ
ได้ครับอ่ะ
ค่ะซื้อได้ในราคาถูกแถมได้ทำบุญด้วยนะคะก็ไปร่วมงานกัน
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
เยอะๆเลย
ใช่ค่ะ
ครับอ่ะท้ายที่สุดแล้วคือที่พูดนี่คือไม่ได้สนับสนุนให้คนดื่มแอลกอฮอล์นะ
ค่ะ
แต่ถ้าสมมุติว่าคนที่มองหาสิ่งต่างๆเหล่านี้อยู่แล้วเนี่ยก็ไปจัดหากันได้ อยากให้ท้ายที่สุดครับทางฝั่งของคุณลานทิพย์ทวาทศินครับได้ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมหน่อยละกันครับ ก่อนที่จะปิดเบรกนี้ไปเชิญครับ
ค่ะก็อยากจะฝากนะคะการที่เราช่วยสังคมเนี่ยนะคะ
อันนี้ฮะกล้องนี้เลยฮะ
มันช่วยให้คนที่ เราใช้คำว่าเปราะบางนะคะเดี๋ยวนี้ให้คนได้เปราะบางเนี่ยได้รับการช่วยเหลือจากเรา แล้วก็เด็กๆโดยเฉพาะอย่างทุนการศึกษาเนี่ยปีหนึ่งเรามอบให้ เกินกว่า400คนนะคะสำหรับเด็กๆเพราะฉะนั้นก็เงินของท่านเนี่ยนะคะทุกบาททุกสตางค์ที่มาซื้อของเนี่ยนะคะ
ครับ
ทางผู้ขายหรือทางสถานทูตเขาจะบริจาคให้เราและเราก็จะนำเงินทั้งนั้นนะคะทั้งก้อนใหญ่ๆเลยนั่นนะคะไปแบ่งเป็นโครงการต่างๆแล้วก็ให้ผู้เปราะบางทั้งหลายค่ะก็อยากจะฝาก
ครับ ครับ
YWCA ไว้นะคะว่ารับรองว่าถึงมือชาวบ้านแน่นอนค่ะ
นี่ชัดเจนนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ วันนี้ก็ถือว่ามาพูดคุยกันนะครับ ไปกันได้นะครับประชาสัมพันธ์กันอีกทีนะครับ งานวันที่ 29 กันยายนถึง 2 ตุลาคมนี้นะครับ ที่ Central World Live ชั้น 8 นะครับ ก็มีเทศกาลสินค้านานาชาติจากคณะภริยาทูตกว่า 40 ประเทศ 200 ร้านค้านะครับ ก็ไปกันได้นะครับ วันนี้ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับที่ร่วมพูดคุยและก็ให้เกียรติมาพูดคุยกันในรายการนะครับ คุณลานทิพย์ทวาทศินครับนายกสมาคม YWCA กรุงเทพครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับ ช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่กันหน่อยฮะคุณผู้ชมฮะช่วงหน้าเนี่ยมาดูเรื่องของชาวไร่อ้อยกันหน่อย เขาบอกว่ามีข่าวดีกันมาเหมือนกัน อะไรคือข่าวดีของชาวไร่อ้อยช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันครับ